หลังการปลูกผมจะเห็นผลได้ชัดเจนตอนไหนไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หมอนุ่นนะคะ แพทย์หญิงกุลธิดารุสวัสดิ์ แพทย์ประจำ สาม เอ็ม Hair Transplant ศูนย์ดูแลสุขภาพเส้นผมและหนังศีรษะ โรงพยาบาล Masterpiece โดยทั่วไปค่ะ หลังการปลูกผมนะคะ อาจจะมีภาวะที่เรียกว่า shock loss ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกได้ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะยาวปกติโดยเฉลี่ยแล้วของคนทั่วไปก็จะยาว หนึ่ง เซนติเมตรต่อเดือนค่ะ ดังนั้นจะเห็นผลได้ค่อนข้างชัดเจนที่ระยะเวลา สี่ถึงหก เดือน และจะเห็นผลได้เต็มที่ที่ระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ ทั้งนี้นะคะที่ สาม เอ็ม Hair Transplant ก็จะมีทรีทเมนต์ต่างๆมากมาย เพื่อช่วยดูแลเส้นผมและหนังศีรษะหลังการปลูกผมด้วยค่ะ หากใครมีข้อสงสัยสามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ สาม เอ็ม Hair Transplant นะคะ หรือหากใครอยากให้หมอแชร์บอกต่อสิ่งดีๆเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันข้างล่างนี้ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ